สบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำค่ะปองปายหลังจากกินสลองแล้วก็มาเป่าเค้กวันเกิดน้องน้ำน้องเท็นเนาะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเป่าอยู่ลาวน่ะ
เป่านี่ นี่ กับหมูคือกัน
สบายดี
เค้กก่อน
ขอยันน้องมาหลุดมาเมือง
ว้าว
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 เทนเหรอพี่เทนมานี่
ว้าว
เอาติดตังไว้เลย
ต้องผู้สาวแล้วเนาะ
คือแบบตัว
เราทุกคนไปเป่ามีคนอยู่หลายคน
ปูกับปูมันจะเป็นยัง
ยังไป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 
ปวดไม่มี
เออให้ไอ้เป่าแล้วก่อนเอาลูก
เงินเงินเงินไปเห็นเหรียญ ป้ามีหอดทองโอ้ ห้องไอเทน
ยังก็ห้องไฟก็
มาทำอะไร
น้องเจ้าห้องทำอะไรสิ
จะได้ของทำก็ได้ ทำชื่อยุ ทำหมด
ลูกมันบอกให้เอาลายเค้กเห็นเนาะ
โอ้บ่าวมีถือให้ จัดการให้ลูกให้หลาน ป้าตัวสามก่อนพุ่นน่ะ ขอบคุณป้าเพียวละลายเด้อน้องพี่เพียวเนาะ
ก็ไปก่อน
พี่เล่นมานั่งพี่เล่น นั่งนั่งนั่งพี่เล่น
นั่งลงไปนั่งลง นั่งลงเลย
ขนาดนอนแม่ว่านประมาณแม่
ลูก
แม่เบิ่งมาเลยแม่เบิ่งยังอยากกิน
อีแม่เอ้ย
ข้าวของยกข้าวมันปากอยาก
เอาไปยังไปยังไป
นั่งก็พอนี่แล้ว
ยังเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ยังเข้าไปใกล้เข้าไป
นี่นะครับพี่เทนเนี่ยเออแต่ว่าบัวขาว
เอายามาลูกยามา
เออบัวขาว
อย่าเข้าใกล้
เออ
มายังเข้าไป
ไปผู้หนึ่งแล้ว
เอ้าเทียนคุณแซ่เบิร์ดค่ะ
เยี่ยม
เทียนจะตาม
มี
เอาซีมาใส่ส่งเมีย ว้าวประเทศประตูที่
ไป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 เอาน้ำที่
เห็นแต่เท่าหนึ่งเห็นเพิ่นอีกแล้ว
จู
มาแม่กับใคร
ตกลงงานมันเกิดร้านกูหรือว่างานแต่งแม่กูเดี๋ยวนี้ บอ อย่าคืองานแต่งแม่กูนี่แหละ
จ้างกูมึงใหญ่วะ
งานได้ว่านี่แม่ได้
กินข้าวแล้วไปดูที่
โอ้โห
งานอยู่กูอ้วน
พร้อมยังครับ
มึงบ่ต้องเสนอเข้ามาเลย
ลองมาอ้วนลอง
อ่าเสร็จแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
เอามือนะแม่ฮะไปมินนะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าเปล่าครับลูก
อธิษฐานก่อน
อ่า อ่าพี่เทนเปล่าลูก
อธิษฐาน
เออ
เอาเป่าสองเลย
โอเค
อีอ้วนกูนี่คิดว่าวันเกิดของเจ้าของ งานกำลังมาโนอยู่
เอาละหยุดนั่งลงลูก
มาโนไปสิ
เกิด
อุ้ยเงินจ้าชื่อ
นี่กระดาษที่สูตร
แค้นเลยแม่บริผูก
ใจสุดโนกระดาษที่สุดมีเยอะนะ
เปื้อนมันเปื้อนเดี๋ยวเสร็จก่อน
เออกระดาษที่สูบเบิร์ดก็สูบบริสุทธิ์มาเนาะ
ลงกี
นี่อีตัวนี้แห่งคากนี่เพิ่นคิดว่าเพิ่นวันเกิดเพิ่น นี่
เป็นหลังหลัง
มาอีกหน่อยๆนี่ นี่
ถูกเอาถูกเอาก่อนลุง
มันจะถึงแค่แข็งมันหมดคืนนี่แหละ
นั่นให้แกอ๋อใส่กิน
เออแล้วบะมีจะจัดการอะไรผ่าไป น่ะความเขาอะไรแม่เอ้ย
นั่นแหละจังหวัด
อ่า
พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืองานผูกแขนแม่กูนี่แหละ
โลเอามีดอันยาวๆมาแน่
นี่ กับ
ให้แม่ผูกก่อน
อุ้ย อุ้ย เอาถือเอาตีเลยถือเอา
สบายสักว่า
พอสองเหรียญพอ
อ้าว
ให้อ้วน
อ้าวของข่อยได้สักของอ้อยเด้
แม่เข่านะแม่
ที่เขามา
มาเลย
ลายแท้
ยกเข่ามาแทน
ปันกัน
ง่วงนอนเด้
จับแขน
ปันกัน
ไปทำไมเออว่ายังไม่ให้เห็นใครเมียแค้นให้
เป็นช็อกโกแลตมันกินแก้ว
ขามาขามาจิโน่ขามา
ไปลูก
แม่กำลังสิลากแบ่งแสนออกมา
ใบแบ่งมันแบ่งแบ่งหมื่นแล้ว
แบ่งหมื่น
วัดคือผู้ได้แท้ก็เลยกระปุก
สองก็ซองแม่อันนี้ยอดล่างให้มันน้องเด่นนะน้ำนะต้องแท้ อันนี้ก็คือเสียสองหมื่น
เออสองหมื่น
วันเกิดน้องเทนนะ
ยังเดี๋ยว
สิบสองกรกฎาคมวันเกิดน้องน้ำนะสามสิงหา
มันเกิดจากไว้ก็เดือนมิถุนายนนะฮะ
โอ้ เสนอมาทำไมคะ
ตัวใครไม่รู้ อ๋อมาต่อกันเลย
จ้ามาอ้ายจ้ามาอ้ายเร็ว
ขวดตะกอน
ปวดก่อน
เอาความลง อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปสักของมาจับข่อยของ
มันกระหม่อมด้วยลูก
ๆอย่ามาจับข่อยนะ ขอยไปจับไม่เดี๋ยวนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปสักของมือวิ่งเป็นมือสักมันมาเผามันมาพ้น ตัวยากตัวจนพ่อแม่ตัวตัวเจ็บตัวปวดมันมาไต่มาขัดผัดไปคือหนักต้นขาดคือหนักต้นว่างพ่อแม่ผู้ข้าวันเกิดวันนอนจากไอ้สมวังเลยล่ะเด้อ
ถูกถูกเอา
ไปเจอตกหนุกกระต่ายหยองหยองไปแล้วก็ลองไปตามหน้า
ไปไกลเลย
เอาข่าว
เรื่องดีกว่าท่านบ่ หน่อยยังอยู่น้ำหน้า
อุ้ย อย่าลงนะ
แล้วไปโคกมันสะแต่น้ำลายอะไรรวยๆแม่
น้อแม่ ไปเห็น โคมด้วย
ยกเลย หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าแก่
จ้ามาอ้ายเร็ว
แล้ววันวันนอน
ๆจ้ามาอ้ายเทนนะ
โอ้ยมันมันขาดจะแบบมีข้าวเที่ยวได้หน่อยดาวเจ้าขาวคือเดือนบอลมัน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 ทางมันวางไปคนบอลนี่แล้วกลับมานอนอยู่บ้านประเทศไทย
ตั้งเอาตอนนี้ตัวละชายกับตา
เพียงเพียงป้าให้เจ้ากล้า
แม่มึงหนาไม่ใหญ่
น้ำหนักมันใหญ่ไม่ได้เลย
เจริญ
น้องน้
น้องน้
อีแม่ผูกแค่หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
โดยหนึ่งล้านค่ะ
ล้าน
หนึ่งล้านไปซียังไม่ซีผ้าบ่
สีผ้าค่ะโอ้ยล้านเดียวล่ะ
เค้กช็อกโกแลต
เตรียมขายผูกแค่นมาผูกเอานอกนะบางว่าเตรียมเงินพ่อ
เงินมีบ่บาท
เงิน เอฟ ซีผู้ใหญ่ใจะดีมึงเอาให้นะมึงเอาไปใส่เบิร์ด
สีได้เราสีเดินบ่
มันซื้อสแต็กเว้ยโอ้มันซื้อกินเบิร์ดแล้วค่ะ
ซื้อเอือบเบิร์ดบริยัง
อามา
ตอนแรกมันกู
มันอ้วนก็ไม่แปลกเพราะมันแดกตลอดวัน
สแต็กตลอดค่ะ
เป็นเคยมาสั่ง
แม่งโตเนาะ
มาพ้นโตบัญญัติมันจนพอแม่
เฮาก็บ่ได้กินตลอดเด้อ
แดกตลอด
เจ้า
เอิงเอากินไปหนึ่ง
น้ำแม่
เศร้าเศร้ากินเบิดมือ
เปียกไปไข่กอปวดออก
โอ้ย
โอ้ย
ไหลเลียนเลย
แล้วก็มาใช้ตลอดเนาะ
แม่น
มันมีแม่
ไปรับไปรับมันก็เกาะไก่ปัญญา
โดย
ได้ที่ปัญญา
เออก็จะเฮาบอกบ่เป็นโอ้ย
ท่านได้กิน
ตามพยายาม
แขนขวัญอย่ามาได้ไหมล่ะ
แม่ซ้อนมานะพาลัย
โดยค่ะหายตัวนี้หายตัวนี้หายตัวนี้
คำหนึ่งก็กินได้
เออ
จับเอาเอื้อยนะจับเอาเอื้อยแล้วแล้ว
พ่อแม่ต้องหอมแขนไว้เจ้าจะมาอยู่ที่ว่าอย่ามาอยู่เจ้ามาอยู่ขาเจ้าอย่าว่ามี
ลงมานางเฮียงเมียนะจับเอาน้องนะ
เจ้าเป็นคนดีอยู่ว่าเจ้าเป็นเป็นโชว์โม่มาบ้านเด้อวันนี้เราบ้านเจ้าพ่อกองเงินแสนเงินหลักอยู่ในเงินเงินล้านเจ้าอยู่ที่เงินแสนไหลบาทเงินหลักไหลครับ
มันแพ้ไม่ได้ว่าแพ้มันกาย
ไอ้แม่แม่น้ำเนี่ยสองล้าน
ล้าน
จากล้านนะ
สองล้านแม่
สองล้าน
ล้าน
ล้านแม่
เออคนละล้านนะคนละล้าน
ไอ้ละ
สาธุเรียนเก่งๆเรียนเก่งของแม่
เรียนเรียน
ขอบคุณค่ะ
อีแม่อ๋อพอแล้วอีแม่ปลูกแล้วแล้วแม่ไปปลูกไปอีก
เอาเพื่อว่าผูกให้ได้เออบอกว่าใส่เนาะ
โอ้ย
ยักษ์มา
แล้วจะเอาซีได้เค้กมาหรอ
โอ้ย
ไม่พูดกับปูเลย
ป้าเศร้า
เอาซอยเอาก่อนดีกันนะ
เอากินแล้วกัน
เอาเอาซอยออก
ไปอะไรอ่ะเอาอะไรมาซื้ออะไรกัน
ดูตังก่อนนะ
เยี่ยมมันคืออันเดียวเลย
ไปสองหมื่นเลย
เอาไปเงิน
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบให้เอื้อนมันถือใบแดงเลยผม
เอาไปเงินถูก
มาสิปลูกให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรเด้อพี่นิยมเนาะ โอ้ยแม่มันนี่หาพันพี่น้องเอ้ย อ่ะสุ อันพอที่ไอ้ลูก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 แท็กกับอันไอ้ไอ้ไข่รอคิวกับผูกแขนพี่น้อง <laughs>
ผูกเลยได้ช่องหมื่นเลย
ตั้งสองหมื่นเนาะ ตั้งวงตั้งวงทำอะไรพี่เนี่ย
มันก็อยากนอนแหละเฮ้ยตาแดงเลย
บางวันนะมันอิ่ม
มาเอาผ่านผูกแขนมาผูกให้
อย่าพัวอาเลย
แต่แดก
สาวเอ้ยผูก
เปิดเลย
บ้านหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะไม่มีเดียว
ผ่านผูกแขนมาแม่มาผูกให้นี้
กินแล้ว
เย้ย
เค้กมาเอามันกินยากเอาตัวไหน
ลำโพงแอปเปิลอยู่ซ้ายของมึง
อุ้ย
ซ้ายสามมัน ซ้ายเอามามันลูกเสีย
เท่าไหร่นี่ยี่สิบบาท
ว้ายคอตกโทรศัพท์ไผ่
หนึ่งพันกีบ
ห้องอาเทนเหรอ
เท่าไหร่ถึงจะเหมาะ
มาไหมอ่ะ
อะไรนะสาครโถ ควรมาผูกให้เท่เลยเดี๋ยวนี้ มาผูกแขนเนี่ยแม่
อาจารย์มาใส่ โดยโดย
โอ้ย อาม่าอยู่แล้วผูกแขนเด้อ
บ้าเกิดมาบนน้ำยาบ้า
ใบเขียวนี่
ว้าว
คนละแสนเลย
คนละหนึ่งแสนเลยจ้า
พาไปเที่ยวไปไหม
จ้าจะไปกินเค้กมะพร้าว กำลังหาเงินอยู่นี่
ระหว่างบ่าวบอยกับบ่าวหมีใครจะหนักกว่ากัน
ยี่สิบบาทพอ
ซาวมาซาวมา
ต้องอะไรนะ
เออเป็นแสนเลย
ยกแขนขึ้นนะลูกยกแขนขึ้นข้างหนึ่งเออนั่นแหละ จ้าลูก จ้าสะ อืม สาธุ
หลบลูกระเบิดให้ไว
<laughs> อ่า
ไม่ต้องมาส่องหรอก
ยังนอนเลยว่ะ หน้าขนาด
อ่าน้องน้
อืม
ำข้างขวาข้างขวา
อะไรข้างขวาเลย
เอ้ย
ข้างขวาก็ฝั่ง
ขวาลูก
หนูก็ยกมือขวางนู้นขึ้นลูก
อ่า ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ
จ้า
ดูแลพ่อแม่
ค่ะ ค่ะก็ดังๆก่อน ค่ะ อืม
ดูแลนี่คือเลี้ยงดูนะลูกไม่ใช่มือตามาเมาดูนะคะ
ดูไป
ไม่ใช่นั่งดูนะคะลูก
ค่ะค่ะ
เลี้ยงดูพ่อแม่
แล้วพ่อแม่พูดอะไรให้ฟัง อย่าเถียงแจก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 
อย่าเถียงพ่อแม่
ไม่เถียงค่ะตะโกนใส่เฉย
ใช้ประหยัดนะคะ เงินนะคะ
ไม่ได้เถียงใส่หางตาเฉย
หมดแล้วเราไปเต้นด้วยกัน
เทนนั้นเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาท
เกิดก็ผ่านมาแล้ว
ชาวเนี่ย
เอาเท่าไหร่อ่ะเทน ไม่ต้องเยอะหรอกเทน
เทนบอกขอสองพันไข่เปล่า จะไปทำนมค่ะ
วันเกิดว่าจะอ่าจัด ก็ส่งไปให้แล้วตั้งสามพัน
รอบนี้หนูขอทำนมค่ะ
ไม่ต้องมาก
ห้าแสนเลยเหรอ
สองแสน
แสน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเลย
แล้วข้างซ้าย ต่อไปสามแสนนะ เรียนเก่งๆเจ้าคนนายคนขอให้เป็นเจ้าคนนายคน ตั้งใจเรียน
เค้กอิ่มไหมล่ะบอก
มีงานทำเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อแม่แก่แล้วต้องเลี้ยง
พี่เค้กนะพี่ยังมีซองก้อน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงคุณ เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าด้วยเลี้ยงตัวเองด้วย
ของยังไม่ได้กินเลย
เออวันนี้ไงเจ้าของวันเกิดเนี่ย
สบายดี